สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าจากปากหลุม เรื่องราวของตอนนี้จะเป็นความเชื่อเรื่องดวงคู่แท้ของคนทั้ง7วัน แต่ก่อนจะรับชมรับฟังเรื่องราว ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ดวงคู่แท้ของคนทั้ง7วัน คุณเชื่อเรื่องคู่แท้หรือเปล่า การมีคู่แท้นั้น เป็นสิ่งที่ช่วยในการเติมเต็มความสุขของชีวิตใครหลายๆคน ความรักไม่ใช่เพียงให้แต่ความสุข แต่ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ได้เช่นกัน หากว่าคนรักที่คุณคบอยู่นั้นไม่ใช่คู่แท้ของคุณ แต่อาจเป็นคู่กรรม คู่กรรมที่ว่าคือ คนที่ยิ่งอยู่ด้วย ยิ่งทำให้ชีวิตของคุณตกต่ำอับโชควาสนา มีแต่ความทุกข์เมื่อต้องอยู่ด้วยกัน หากแต่คู่แท้นั้น กลับตรงกันข้ามทุกประการ นำพาชีวิตคู่มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง มีโชคมีลาภเจริญก้าวหน้ามั่นคง มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตำราคู่แท้ของคนทั้ง7วัน ได้กล่าวไว้ดังต่อไปนี้ ท่านใดเกิดวันอาทิตย์ อุปนิสัย ชอบช่วยเหลือคนรอบข้าง ก่อนที่จะนึกถึงตนเอง โดยเฉพาะเพื่อนพ้อง คุณเป็นคนที่รักเพื่อนมาก มีความซื่อสัตย์และมีความเต็มใจช่วยเหลือในทุกเรื่อง และเต็มที่ในทุกๆเรื่องเช่นกัน แต่เป็นคนที่มีความใจร้อนขี้งอน โกรธง่ายแต่หายเร็ว เวลาที่คิดอยากจะตัดสินใจทำอะไร ก็จะทำเดี๋ยวนั้น มักเป็นคนที่ไม่ค่อยรอบคอบ คุณเป็นคนที่รักคนรอบข้างได้ง่าย และในเวลารัก ก็จะทุ่มเทสุดหัวใจ เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่อายุมากกว่า และมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่า คู่แท้ดวงสมพงษ์คือ คนเกิดวันพฤหัสบดี เพราะคนที่เกิดวันพฤหัสบดี จะถูกสร้างให้เป็นผู้นำ และชอบช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งจะมีลักษณะนิสัยที่คล้ายๆกัน มีความคิดเป็นผู้ใหญ่สูง มีความซื่อสัตย์สุจริต และสามารถควบคุมตัวเองได้อย่างดี คนที่เกิดในวันอาทิตย์ มีความใจร้อน ใจจะเย็นลงได้ หากเป็นคู่มิตรที่เสริมดวงกัน และเมื่ออยู่ด้วยกัน ก็จะได้รับโอกาสดีๆจากคนรอบข้าง คนเกิดวันพฤหัสบดี จะสามารถควบคุมความร้อนแรงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ ให้อยู่ในอารมณ์ที่เย็นลง และจิตใจจะสงบได้ หากอยู่ด้วยกัน จะสามารถเข้ากันได้ดีมาก ท่านใดเกิดวันจันทร์ อุปนิสัยเป็นคนมีเสน่ห์ ใครพบเห็นก็ต้องชอบ พูดจาดีอ่อนหวาน นอบน้อมถ่อมตน เชื่อคนง่าย เป็นคนสุภาพอ่อนโยน มีเมตตา มีจิตใจอ่อนไหวง่าย ตามใจเพื่อนฝูง ไม่ค่อยขัดใจใคร แต่ลึกๆในใจ มีความมุ่งมั่นจริงจัง รักญาติ แต่พึ่งญาติไม่ค่อยได้ พึ่งได้แต่เพื่อนฝูง จึงชอบผู้ชายที่ปกป้องตัวเองได้ ควรมีคนที่ปกป้องให้ความรักความสำคัญ จึงเหมาะกับคนที่เกิดวันพุธ เพราะจะเป็นคนช่างคิดช่างเจรจา พูดจาอ่อนหวาน รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี เป็นคนให้ความสำคัญกับความรัก ถ้าคิดว่าจะรัก จะชอบใคร ก็จะทุ่มเทจนหมดใจ คู่แท้ดวงสมพงษ์คือ คนเกิดวันพุธ คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันได้ตลอดเวลา คนวันจันทร์ เป็นคนธาตุดิน แข็งไปก็ต้องการคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ มาเพื่อให้อ่อนลง การเพาะปลูกก็เช่นกัน จะทำไม่ได้ ถ้าขาดน้ำ ที่ให้ความชุ่มชื่นกับพื้นดิน เมื่อรวมตัวกันแล้ว ก็สามารถส่งผลให้เกิดความสมดุลงอกงาม ทำให้กล้าที่จะมุ่งหน้าทำตามเป้าหมาย จนประสบความสำเร็จได้ ท่านใดเกิดวันอังคาร อุปนิสัย จัดอยู่ในธาตุลม พูดตรงไปตรงมาขวานผ่าซาก เอาแต่ใจตัวเอง ไม่ค่อยยอมใคร ปากไว ใครตอบปากต่อคำด้วยไม่ค่อยได้ ใจร้อนออกจะวู่วาม กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง ทำอะไรรีบร้อนอยากให้เสร็จเร็วๆ ด้วยความดื้อ ไม่ค่อยจะยอมใคร ต้องหาคนที่ยอมตัวเอง คู่แท้ดวงสมพงษ์คือ คนเกิดวันศุกร์ เพราะคนเกิดวันศุกร์ธาตุน้ำเป็นคนอ่อนหวานชอบช่วยคนพูดจาตรงไปตรงมามีนิสัยน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมที่จะรับฟังปัญหาของคนเกิดวันอังคารได้ดี เนื่องจากเป็นคนที่มีความรู้สึกขี้น้อยใจ มันเหมือนกับคนเกิดวันอังคาร ก็มีปมในใจ เหมือนคนรอบๆตัว เช่นพ่อแม่ไม่รักส่วนคนเกิดวันศุกร์ก็มีเรื่องทุกข์ใจ เหมือนทำอะไรก็ไม่ถูกใจคนรอบข้าง แต่ก็ต้องเก็บไว้ในใจ เมื่อมาเจอกันต่างคนก็ต่างมีเรื่องปรับทุกข์กัน จึงเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีคนเกิดวันศุกร์ พอเจอคนวันอังคารก็จะไม่เถียงว่าไงก็ว่าตามกัน ท่านใดเกิดวันพุธ อุปนิสัยเป็นคนง่ายๆสบายๆมีวาทศิลป์ในการพูด ชอบเจรจาพูดจาเอาตัวรอดได้ เรียนพอใช้แต่มารยาทงามนิสัยดีมีน้ำใจกับผู้อื่น แต่ต้องมีผลประโยชน์ด้วย เป็นนักขายชั้นยอดพูดโน้มน้าวเก่ง สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี เป็นคนให้ความสำคัญกับความรัก ถ้าคิดว่าจะรักจะชอบใคร ก็จะทุ่มเทเต็มที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เวลาดีก็ดีใจหาย เวลาร้ายก็ร้ายน่าดู คู่แท้ดวงสมพงษ์คือ คนเกิดวันเสาร์เพราะเป็นดาวใหญ่ มักเป็นคนมีความหนักแน่นมั่นคง เป็นคุณสมบัติประจำตัวอยู่แล้ว มีความอดทนสูง เด็ดเดี่ยวกล้าได้กล้าเสีย ดังนั้น จึงไม่เสียเวลาดูใครนาน เรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บ ชอบคนผิวขาวและเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำทำอะไรต้องนึกถึงความคุ้มค่าคุ้มราคา เมื่อมารวมตัวกันกับคนเกิดวันพุธ ก็จะปรับตัวเข้าหากัน คนเกิดวันพุธธาตุน้ำกับวันเสาร์ธาตุไฟ เป็นคู่ที่ค่อนข้างลงตัว เหมือนกับว่า เมื่อคนหนึ่งเป็นไฟ อีกคนก็ต้องเป็นน้ำคอยดับไฟ และอีกคนเป็นน้ำ อีกคนเป็นไฟ ที่คอยกระตุ้นให้คนธาตุน้ำ ที่เป็นคนเรื่อยๆสบายๆ ให้เกิดความกระตือรือร้นมีไฟ และมีพลังพิเศษเพิ่มขึ้นได้ เป็นการถ่ายเทพลังให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ รวมตัวกันประคับประคองช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้เกิดผลประโยชน์กันได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นอีกคู่ที่เหมาะสมกันมากๆท่านใดเกิดวันพฤหัสบดี อุปนิสัย มีลักษณะเป็นธาตุดินแข็ง ที่โมโหโกรธง่ายหายเร็วเรื่องมากเรื่องเยอะ เวลาโกรธมักแสดงออกทางคำพูดแรงๆชอบช่วยเหลือคนอื่นจนบางครั้งแทบไม่มีเวลาของตัวเอง ช่วยคนที่มาปรับทุกข์ บางครั้งรู้ตัวว่า ไม่สามารถช่วยเขาได้ แต่ก็พยายามหาทางช่วย มีปัญญาพอตัว เข้มแข็งในหลักการ ยึดความซื่อสัตย์สุจริต และคุณธรรมเป็นที่ตั้ง คู่แท้ดวงสมพงษ์คือคนเกิดวันจันทร์ เพราะคนเกิดวันจันทร์ พูดจาดีอ่อนหวาน นอบน้อมถ่อมตนมีเสน่ห์ ใครพบเห็นก็ต้องชอบ ไม่ค่อยขัดใจใคร เก็บความรู้สึกเก่ง แต่ลึกๆในใจ มีความมุ่งมั่นจริงจัง ชอบบริการผู้อื่น มีมารยาท ผิวพรรณดีขาวเหลือง เป็นคนละเอียดรอบคอบ คนวันพฤหัสบดีธาตุดิน กับคนวันจันทร์ธาตุดินอ่อน ความสัมพันธ์ของคนธาตุดินทั้งคู่ ก็จะเต็มไปด้วยการทำอะไรแบบมีระบบ มีความรักที่มั่นคงจริงจังและจริงใจ แต่ไม่ค่อยแสดงออก ไม่โรแมนติก หรือแม้แต่ตอนเริ่มต้น อาจเป็นแค่เพื่อน แล้วค่อยเลื่อนฐานะไปตามลำดับ เรียกว่าเห็นอกเห็นใจกัน เพราะต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างมาด้วยกัน แต่เมื่อรักกันแล้ว ไม่มีวันที่อ่อนไหวสั่นคลอนได้อีกเลย เพียงแต่บางครั้ง ก็ต้องปรับตัวเข้าหากันให้มากกว่าปกติ ต่างคนต่างเรียนรู้ ที่จะแก้ไขในจุดที่บกพร่องของตนเอง ท่านใดเกิดวันศุกร์ อุปนิสัย มักขี้ใจน้อยแสนงอน พูดจาดีมีเสน่ห์ ชอบห่วงกังวลกับคนรอบๆข้าง โกรธง่ายหายเร็ว ชอบหาเรื่องให้เป็นทุกข์ใจอยู่เป็นประจำ อ่อนหวาน รักสวยรักงาม ชอบช่วยคน พูดจาตรงไปตรงมา มีเสน่ห์น่ารัก ชอบการค้นคว้า คือชอบหาความจริงที่สงสัย ไม่หยุดจนกว่าจะหายคล่องใจ เรียกว่าขี้ระแวงก็ว่าได้ ใจน้อยไร้เหตุผล ไม่ค่อยยอมฟังเหตุผล ดูดันทุรังไปตามอารมณ์ จึงต้องหาคนขรึมมาเป็นคู่ชีวิต คู่แท้ดวงสมพงษ์คือ คนเกิดวันอาทิตย์ เป็นคนมาดขรึม ท่าทางสุขุมนุ่มลึก ไม่ว่าชายหรือหญิง มีความคิดโลดแล่นรวดเร็ว ชอบช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่าตนเอง ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนรอบข้าง จะมีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นระบบระเบียบ มีแบบมีแผนพอที่จะอยู่ร่วมกับคนวันศุกร์ได้ เพราะจะมีการชักชวนกันให้เกิดผลประโยชน์ ซึ่งคนวันศุกร์แอบชอบเรื่องเงินเงินทองทองอยู่บ้าง คนสองคนได้เข้ามาใช้ชีวิตร่วมกัน ต้องมีการปรับตัวอย่างแน่นอน ทำให้เกิดพลังสร้างสรรค์และความสำเร็จ ทั้งคนวันศุกร์ธาตุน้ำ และคนวันอาทิตย์ธาตุไฟ จะรวมตัวกันประคับประคองช่วยเหลือ เกื้อกูลกันได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นอีกคู่ที่สมกันมากๆ เหมือนกับน้ำคอยดับไฟ ไฟก็คอยกระตุ้นน้ำให้เกิดเป็นผลประโยชน์ และโชคลาภ ไม่อยู่นิ่งเฉยไปวันๆแบบไม่เกิดประโยชน์ ท่านใดเกิดวันเสาร์ อุปนิสัย เป็นคนหนักแน่นมั่นคง มีความอดทนสูง เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ชอบอยู่เหนือคนอื่น มีเพื่อนเยอะ แต่เพื่อนแท้ไม่ค่อยมี หูเบาเชื่อคนง่ายมากกว่า ขี้ระแวง บางครั้งบ้าบิ่นโผงผางแบบขวานผ่าซาก มีเหลี่ยมนักเลง ของคนอื่นไม่เอา ของตัวเองก็ไม่ให้ใคร ออกจะเป็นคนหัวรั้นเอาแต่ใจตัวเอง ใจกว้างไม่ค่อยแคร์ใคร ยิ่งทะนงในตนเองมาก พบความมุทะลุมามากมาย ไม่ยุ่งกับใครก่อน แต่คนอื่น อย่ามายุ่งกับตนเองเท่านั้น คู่แท้ดวงสมพงษ์คือ คนเกิดวันพุธ เพราะจะมีลักษณะในการพูด และการเจรจาในการเอาตัวรอดสูง มีการโน้มน้าวใจที่เก่ง สามารถปรับตัวเองกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักที่มี หากรักใคร ก็จะทุ่มเททั้งหมด คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ กับวันพุธธาตุน้ำจะเป็นคู่รักอีกคู่หนึ่งที่สามารถถ่ายเทพลังงานให้เกิดความสมดุล น้ำก็จะช่วยทำให้ความร้อนจากไฟลดลง หากได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ช่วยเหลือประคับประคองกัน ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เหมาะสมกันมาก ทั้งนี้ดวงคู่แท้ของคนทั้ง7วันนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงเรื่องของดวงชะตาเท่านั้น หากแต่มีหลายๆสิ่งประกอบกัน คู่แท้บางครั้ง ไม่จำเป็นต้องตรงตามตำรา หากแต่มีบุญร่วมกัน ได้มาใช้ชีวิตคู่ร่วมเรียงเคียงหมอนแล้วนั้น หากมีความขยันขันแข็งประกอบกับความดีในด้านอื่นๆคนก็ไม่จำเป็นต้องไปสรรหา คนที่ตรงตามตำรา จงใช้ชีวิตคู่ และมองความรักให้สวยงาม แล้วชีวิตของคุณ จะประสบกับความสำเร็จทุกประการ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกัน สวัสดี